ก็สวัสดีนะคะกับชาว เพจชาว YouTube ที่ติดตามป๋าแสวงนะคะ วันนี้ได้เปิดตัวแทนที่ ตอนนี้ก็อยู่ขนอมนะคะ ขนอมอยู่นครศรีธรรมราชนะคะ ได้เปิดตัวแทนนะคะ วันนี้ก็เปิดฤกษ์งามยามดี เปิดร้านเกษตรภัณฑ์นะคะ อันนี้ก็ แขกที่มาช่วยคุณนิพนธ์นะคะ เปิดร้าน กันทั่วนะคะ อันนี้ว่า แล้วก็แป๊บนึง อันนี้นะคะก็ นี่นะคะ มีเราก็มีผลิตภัณฑ์ครบทุกสิ่งอย่างนะคะ และวันที่เปิดร้านก็จะมีป๋านะคะป๋าแสวงนะคะ
สวัสดีครับ
ไปช่วยกัน
สวัสดีครับครับก็วันนี้นะครับก็
ดู ตลอด อ่ะ
ป๋านิพนธ์นะครับได้เปิดร้านนะครับ
ป๋าไปนู่นเลยป๋าไปนู่นเลย
ครับ
ป๋าไปนู่นเลย ไปไม่ได้ไปเรื่อยไปยิ่งกับป๋าไป
พูดด้วยเจ๊มุ้ย
ตอนนี้นะป๋าได้รับเกียรตินะว่ามาดู เปิดร้านตัวแทนนะคะที่อำเภอขนอมที่คลองเหล็งนะคะ ร้านเกษตรภัณฑ์การเกษตรของป๋านิพนธ์ นะคะนุ่นป๋านิพนธ์อยู่ตรงนู้นนะคะ
เนี่ยพาลูกค้ามาเยอะ
วันนี้เลิกดียามดีนะคะนี่ลูกค้านี่คือผู้ที่ติดตามในโพสต์ของป๋าแสวงนะคะอย่างกับเจ๊ตุ๊กนี่เป็นข้าราชการนะคะเกษียณละแต่เขาก็ตามมาที่ป๋า เมียวน้องอยู่ไหนอ่ะเขาจะจุดประทัดอ่ะ
ว่าไง
นี่นะคะ ตอนนี้พร้อมแล้วนะ
ป้ามุ้ยจ้ะ
ตอนนี้พร้อมแล้วนะ
ป้ามุ้ยมาถ่ายตรงนี้ดิ มุ้ยต้องไปยืนถ่ายป้าย
เปิดแล้วนะคะ
อืม
เรียบร้อยนะ
เจอแน่นอนเลย
ไม่เกิน 34
ยังไม่เจออย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวาง
จะ2 ปี 9 เดือนเองนะวันนี้นะคะพี่ว่าปีหน้าพี่จะเอาตังค์แล้ว
ครับ ครับ จะทำสารเนาะ
ค่ะคือเมื่อก่อนบอกได้เลยว่าท้อมากเลยเพราะว่า
สวัสดีครับเชิญครับตรงนี้เลย
อุ้ยโทษค่ะแม่โทษค่ะ
อยากจะ
ก็ ครับวันนี้ครับถ้าใครมีสวนทุเรียนนะครับก็ อยากได้คำแนะนำกับผมก็ได้เลยนะครับ ยินดีครับ โอกาสที่จะลงมาบ่อยมันยากครับ
ได้แล้วอย่างนี้ได้ลูกแล้ว
เพราะว่า
พี่ได้สั่งซอมบี้ไปแล้วเนาะ
งานผมก็เยอะมาใกล้ๆได้ครับถ้ามีปัญหาอะไรครับนะครับ
เนี่ยคือการถ่ายใหม่
ทำปลูกทุเรียน 2 ปีแล้วทำได้เลยครับ
ไปไหมฮะ อ่ะเอาฟังแล้ว
แล้วก็ วิธีการทำเนี่ยไม่ยากครับ ง่ายๆครับทำตามขั้นตอน
เดี๋ยวไปดูเลขอะไรคะ โอเค ให้โชคให้โชค
เป็นโรคไฟท็อป
ชาวเกษตรกรทุกคนด้วย
ครับอย่างเดียวจะเป็น ไอตัวที่รากเน่าโคนเน่าอะไรทั้งสิ้นเนี่ยครับถ้าเจอตัวซอมบี้เราไปเนี่ยฮะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จะกลับคืนปกติหมด ถ้าเราฉีดสารโดยที่ไม่ใช้ตัวซอมบี้ช่วยเนี่ย ปี2 ปีก็ไล่ตายไปเรื่อยครับ ตายไปหมดครับผมเนี่ยทำมา30 ปี นะครับผมยังไม่เคยตายเลย ที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นคลิปของผมเลยในสวนเราเลยครับ เราไม่ได้เคยไปถ่ายที่อื่นเลยครับแล้วก็จากผมมีทุเรียน70 ต้น นะครับจุดประกายตอนนี้ผมมีทุเรียน 30,000 ต้นแล้วครับ นะ
กรณีว่าอย่างพี่เขาเนาะเขาฉีดเอาซอมบี้ไปใช้เฉพาะต้นที่เป็นโรคแต่เขาอยากจะได้ลูกเราต้องสั่งทั้งหมดเนาะ
ครับ ไม่ถูกวิธีครับ ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะบอกว่า
เราต้องสั่งทั้งหมด
การทำทุเรียนผมบอกเลยภาคใต้เนี่ยได้เปรียบกับจันทบุรีครับ ได้เปรียบตรงไหนครับได้เปรียบทำนอกฤดูในจันทบุรี พอเวลาพายุเข้าเนี่ยพอเข้าติดติดมาปุ๊บเนี่ยแล้วถึงเวลาเขาแล้งเนี่ยเขาแล้งเลยแล้วก็ลมเนี่ยจะโยกตลอด จันทบุรีเนี่ยอากาศร้อนช่วงอากาศร้อนเนี่ยลมจะไม่มีโยกเลยครับใบจะแตกอย่างเดียวครับ นะเขาจะแตกตลอด
ตอนนี้ป๋าแสวงกำลังอธิบายนะคะ
ถ้าเมื่อ ไม่มีฤดูหนาวเนี่ย เขาก็จะไม่ให้ผลผลิตเราเลย
วิธีการ
ให้เอาสารไปราดสัก 10 กิโล5
ปลูกทุเรียนแล้วก็
กิโลก็ไม่ออกครับ
การใช้ผลิตภัณฑ์ของร้านป๋าแสวงนะคะ
มันต่างกับภาคใต้ครับภาคใต้เนี่ย
ตอนนี้คนที่มาร่วมกันเปิดร้านของ
ถ้าเราได้ไป2 ใบ3ใบนะฮะ
ป๋านิพนธ์นะคะอยู่ตรงคลองเหลง
นี่ก็สุราษฎร์
ขนอมเป็นทางเข้าตัดเส้น
นครศรีธรรมราชหรือตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ย
สุราษฎร์
มันติดทะเล
ไปนครศรีธรรมราชนะคะ
จันทบุรีตราดจะดีกว่าจันทบุรีเขาติดทะเลเหมือนกัน
วันนี้เลิกงามยามดีนะคะ
ทุเรียนก็ชอบ ลมโยกตลอดนะ ถ้าโยกตลอดเนี่ยถ้าเมื่อเวลาผลแรก10 วันเนี่ยครับ ถ้าเรากดใบดีๆสะสมดีๆปุ๊บเนี่ยเขาออกดอกแล้วครับ แล้วเขาไม่รอให้เขาออกเลย
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์
เวลาเขาออกเนี่ยถ้าเรากดดีๆสะสมดีๆเนี่ย
เคล็ดลับ
อาหารจะเข้าไปท้อง
ดีๆนะคะ
แป๊บเดียวถ้าใบนิ่งปุ๊บเนี่ยครับเขาจะออกดอกให้เราเห็นนะถ้าเกิดถ้าไม่ออกดอก
บอกว่ามี ลูกค้า วันนี้ที่มาทำบุญร่วมเปิดร้านของ
ปุ๊บเนี่ยเรามีตัวซอมบี้เนี่ยมัน
ป๋านิพนธ์นะคะ
แค่เก็บไว้สักทีเนี่ย ออกดอก นอกจากตัวนี้ตัวเดียวที่จะให้ระบบราก ขับเคลื่อนได้แล้วก็เขาก็จะพัฒนาการออกเลย แต่ถ้าระบบรากไม่เดินฉีดสารไปเยอะระบบรากไม่เดินเขาก็ไม่ออกดอก อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ผมก็บอกว่าตอนนี้ซอมบี้มาแรงมาก ลูกค้าภาคใต้หลายรายบอกว่า ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยผมปักซอมบี้ฝาอย่างเดียวผมออกดอกเอาไม่ไหวเลยอันนี้เรื่องจริงครับ เพราะไอ้ตัวซอมบี้ตัวนี้เนี่ยถ้าเลือกรากขยับเป็นออกดอกครับ ถ้าใบนิ่งด้วยทีนี้สบายเลยครับ ถ้าใบหยุดปุ๊บเขาก็พัฒนาตามดอก นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ ของเรา บอกเลยว่าชัดเจนครับ
แล้วก็มันมีกรณีหนึ่งนะที่บางคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่อื่นมา เช่นแบบว่าบอกว่าสะสมอาหารเหมือนกัน ผมสะสมแล้วสะสมแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าไปใช้ผลิตภัณฑ์ของใคร
ฮะ
แล้วในนั้นมีอะไรบ้าง
ใช่
สะสมแต่ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นสะสมของป๋าแสวงออกดอกแน่นอน
ครับ
บอกได้เลยทุกส่วนที่โทรเข้ามาหรือว่ามาใช้ผลิตภัณฑ์เราอะไม่มีใครที่มีปัญหานะ
เพ ราะยาเนี่ย
เออ
เริ่มทำใบนะครับเราก็จะเริ่มสะสมแล้วนะครับ
ทำไป
ไม่ใช่ว่าเราฉีดตัวนี้ตัวนี้ไปเราไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรมา แต่ของเราเนี่ยใส่เต็มในนั่นเลยแล้วเราก็จะมี
ทำง่ายมาก
ทุกอย่างอยู่ในนั้น ตั้งแต่ทำใบมาเนี่ยเราก็จะเริ่มสะสมเลยฮะแล้วก็ทำผลใบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่ในนั้นแล้วก็จะ ไปเรื่อยๆครับเก็บอาหาร ไว้เต็มที่ฮะพอถึงเวลาเนี่ยดอกก็จะทะลักออก นะครับยังไม่ต้องเปิดตาดอกเลยฮะ เราสะสมไปปุ๊บเนี่ยถึงเวลาปุ๊บครบ
ดอกมาเองด้วยเหมือนสมบูรณ์อ่ะ
45 ถึง 60 วันปุ๊บเนี่ยทำใบนิ่งเนี่ย ทุกอย่างพัฒนาเรื่องตาดอกหมด ทำทุเรียนไม่ใช่ว่าไม่ทำไม่ให้ตายอย่างเดียวครับ แต่ไม่ตายแล้วต้องเอาลูกได้ด้วยครับถึงจะรวยครับ ต้องจบขั้นตอนครับ บางคนบอกว่าเอาแค่ไม่ตายก็พอแล้วไม่ใช่ครับ
ที่
ใช้แล้วใช้แล้วใช้แล้ว
เป็นยังไงบ้าง
ผมบอก
เยี่ยม
พี่
เลยว่า
มากเลยภาพมีอยู่
ต้องไม่ตายและต้องมีดอกด้วยครับ
จากที่ของเราไม่ดีหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
ถึงเราจะรวยได้
เป็นเพราะไป
แป๊บหนึ่งนะคะ ของพี่ตุ๊กมีต้นที่จะตาย2ต้น แล้วเขาก็ฝังต้นหนึ่งคือรอดละ ใบออกแล้วลองถามพี่เขาแต่อีกต้นยังทรงๆอยู่
ครับ
ป๋าแนะนำยังไงบอกพี่เขาด้วยค่ะ
ถ้า2 เดือนผ่านไปแล้วเนี่ยเราฝังเพิ่มได้ครับแต่วิธีฝังครับต้นเป็นโรคแล้วเนี่ยต้อง6 เดือนถึง1 ปีถึงจะเอาลูกปีหน้าได้ผมแนะนำว่า ฝังที่ต้นสมบูรณ์นะแล้วก็จะไม่มีโรคเลย ต้องฝังทุกต้นครับ
ต้องทุกต้น
ถ้าเราอยากได้ตังค์ครับ
ใช่
ครับไม่ใช่ว่าเราจะไปฝังเฉพาะต้นตาย ไอ้ต้นตายเนี่ยแก้ปัญหาภายหลังครับ ช่วยได้แค่นิดหน่อยเองแต่ฝ่าจะฟื้นมาได้เนี่ย1 ปีฝ่าจะเอาลูกได้ นะครับแต่ถ้าเราดูแลให้ต้นสมบูรณ์ นะครับเราจะเอาลูกไปตลอดเลย เพราะเราอยากได้ตังค์เราก็ต้องลงทุนครับ อันนี้การลงทุนไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ
ใช่ใช่ได้แล้วต้นพี่ถ้าเกิดพี่ฝังซอมบี้มันจะเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับต้นจริง
นะ เราลงทุนล้านหนึ่งแต่เราได้ถึง 10 ล้านอย่างเงี้ยครับ ไม่มีอาชีพไหนที่ทำได้ นอกจากสวนทุเรียนอย่างเดียว
ป้ามุ้ยคุยกับพี่เขาหน่อยที่พี่เขาเคยได้ใช้ซอมบี้เนาะเขาใช้มา
ได้
อ่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช้มาแล้ว ก็
พี่เปิดผ้าหน่อยเปิด
ผม บอกว่าเยี่ยมมากเลย
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างที่ใช้
ครับ ที่ลำต้นนะที่ลำต้นคือ น้ำเยิ้มอะไรหมดเปื่อยหมดผมปักไปประมาณคือเก็บภาพทุกวันอ่ะ
ครับ ครับ
จนตอนนี้แห้งไม่ต้องใช้ยาได้เลย
ตื่นเต้นมากเลยนะตื่นเต้นมาก
ไม่ ต้องใช้ยาทาอะไรเลยแห้งหมดเลยไม่น่าเชื่อ
แล้วตัวซอมบี้เนี่ยฮะไม่จำเป็นจะต้องเอาไตรโคเดอร์มาหรืออะไรไปลงนะครับผมบอกเลยมีตัวนี้ตัวเดียว
ไม่ต้องอุดรูด้วยเวลาฝังเสร็จ
ทำง่ายที่สุดครับ
ใช่
ฝังแล้วจะไปเที่ยวไหนก็ได้ครับของผมเนี่ย ไม่เคยเอาเมตาไม่ทาเลยไม่เคยซื้อเมตาสักกิโลเดียวไปราดโคนเลย นะครับแล้วก็ไม่เคยใช้อะไรเลยฝัง2 เดือน 3 เดือนฝังได้เลย
ปีหนึ่งเราฝังประมาณกี่ครั้ง
ถ้าทำสารควรปีไม่
เดี๋ยวนะ
ต่ำกว่า2 ครั้งครับ
ไม่สมมติปีนี้เราเตรียมตัวแล้ว
นี่ไปถ่ายมา
ถ้าเตรียมตัวเนี่ยเราฝังไปเลย
ทุกอย่างเลยนะจากที่ว่าจะตาย
เป็นน้ำออกแล้วก็เอามีด
ครับปีละ2 ครั้งครับ เตรียมตัวเนี่ยฝังไปเลยครับปีละ 2 หนครับ
ลงดูก็น้ำออกมาแล้วตอนนี้แห้งหมดเลย
แต่ถ้าฉีดสารแล้วเนี่ยไม่มีอะไรที่จะไปลื้อสารได้นอกจากตัวนี้ตัวเดียวครับ ที่จะลื้อสารได้สังเกตนะทุกคลิปที่ผมออกว่าทำไมขั้วยาว ขั้วยาวคือระบบรากเดิน ใบเดินรากเดินถ้ารากเดินคือใบขยับ อันนั้นคือหลุดปลดล็อกนะครับ1 ปีฉีดสารไปกดใบสะสม ใบเขาจะนิ่ง4 เดือนก็อยู่ได้ครับ ถ้ายากดดีใบดี4 เดือนก็ใบไม่แตกครับ แต่ถ้ายาไม่ดี2 เดือนใบแตกแล้วครับดอกก็จะออกไม่ดี
แตก ใบแตกรัดอ่อน
สำคัญที่สุดคือใบต้องเสมอครับก่อนที่จะออกดอก ทุกครั้ง นะและของเราเนี่ยไม่ยุ่งยากครับ เวลาทำใบก็ฉีดชุด สุดยอดใบ ผมจำเป็นที่ผมต้องตั้งชื่อสุดยอดใบว่าอะไรครับ เราให้เกษตรกรได้เวลาใช้เนี่ย
จำง่ายทำง่ายด้วย
จะได้รู้ว่าใบ ได้รู้ว่าดอกได้รู้ว่าผล ได้รู้ว่าสะสมอาหารอย่างเงี้ยครับ เกษตรกรเมืองไทยไม่ชอบอ่านหนังสือครับ เพราะเป็นคนไม่ค่อยมีความรู้เหมือน ผมก็จบแค่ป.4 ครับ แต่ผมชอบคิดค้น
ถามว่าอีเวเนี่ยเราใช้ได้ทุกครั้ง
อีเวนี่ใช้ทุกตลอดเลยครับ
ทุกครั้งใช่ทั้งสั้นทั้งด่วน
ตัวนี้จะสะสมอาหารเข้าท้องกิ่งแล้ว ของเราเนี่ยเป็นรูปคีเลตทั้งหมด
แล้วตอนนี้สมมติถ้าเรา ไม่เตรียมตัวใช่ไหม
บำรุงต้น
อันนี้ใบ
ต้นที่จะใส่
ชุดสุดยอดใบเลยพี่ต้อง
เลยครับ แล้วก็อีเว3ตัวเลยครับ
อ่า อ่าพี่แล้วก็ยาถ้าเกิดเรามียาของเรา ของเราอยู่แล้วเราก็ใช้ของเราให้หมดไปก่อนเลยใช่
แต่ถ้าจะให้สวยนะครับ ทุเรียนต้องฉีดทุก10 วันหรือ15 วันครับถ้าเกิดไม่มีอาการอากาศดี 15 วันได้ครับ
กบฟ้ากำลังถ่ายคลิปอยู่ว่า
แต่จันทบุรีไม่ได้หรอกครับ
ตอน
อีสานจันทบุรีภาคเหนือไม่ได้ครับ10 วันเต็มที่เรียบร้อย
อ๋อได้ได้โอเค
ค้าทั่ว
ไป
ตอนนี้อยู่นคร
ประเทศได้มาถาม
แต่ภาค
ศรีกันอยู่
แล้วเราจะรู้หมดเลยว่าตรงไหนเป็นตรงไหนไงหนู
ใต้นี่ผมบอกเลยได้เปรียบครับ
โอเคค่ะ
ก็ตามป๋าแหละหนูก็ถึงแบบ
ทุกสิ่งทุกอย่างได้เปรียบหมดเลย
คนถามเจ้เหมี่ยวรู้หนูก็อยู่กับป๋าทุกวัน
เจ๊เหมียวผมว่าสุดยอดของเจ๊อ่ะคือผมว่าผมสังเกตตาเนี่ยขอเสริมพี่เขาหน่อยจะมีตาขึ้นตามกิ่งเต็มไปหมด
ใช่ฮะ
ใช่เสริมตาดอกที่ใต้ท้องกิ่งอ่ะ
จะมีแขนงว่า ใช่
อาทิตย์เดียวเอง
ออกดอกเพียบเลย
อย่าผมพูดเรื่องผลปกครองด้วย
เริ่มตาดอกอ่ะมาแบบ
คือเรื่องจริง
ใช่
อะไร มันมีของเก่าใช่ไหมแต่นี่ของใหม่ออกมาตายตัวเลย
ของเรามันจะสะสมอาหารไปเรื่อยครับ
ใช่ดีมากของเรา
ที่ลำต้นด้วยที่ลำต้นด้วย
ดีของเราดี
ที่ลำต้นด้วย
คือตอนนี้นะพี่ยังทำแบบไม่เคยมีประสบการณ์เลยเริ่ม
ครับ
ใช่ใช่
หนึ่งเลยมันเด็กเริ่มหนึ่งเลยนะ
ครับ
พอทำไปทำไปก็ท้อคิดว่าจะขายละ
เจ๊ปลูกไปเลยครับ
แต่พอมาเจอป๋าแสวงนี่นะเปลี่ยนเลย
ครับ ครับ
อ่า
แล้วมีกำลังใจขึ้นเยอะ
พอบอกเจ๊ปลูกเร็วเจ๊รวยเร็วครับ
ใช่ โอ้ยขนลุกเลยไม่ได้พูดเล่นๆนะเนี่ย
เจ๊มีทุนเจ๊ปลูกไปเลยครับ
นี่ผมคนลุกเลยใช่ผม
อ่า
เนี่ยตามมาเนี่ยตามมา
ยอด
ใช่
ตลอดเลย
ผมไม่ได้บังนะครับ
แล้วก็แล้วหนูจะบอกเลยนะผลิตภัณฑ์ที่นี่ที่ร้านของป่านิพนธ์ราคาเดียวกับที่ร้านป๋าแสวงเลยบอกได้เลยขายราคาเดียวกันแต่ว่าดีกว่าก็คือมาซื้อเราได้เลยไม่ต้องไปรอ
ครับครับราคาเดียวจันทบุรีครับ ผมขายผมไม่เอาเปรียบ
ไม่ต้องไปรอ
ดูคลิปที่ป๋าไป
ใช่
ยาเวลานี้นะครับ
แก้สวนเสียเบ้งอ่ะ
ตอนที่ผมทำมานะ
ใช่
สุดยอดเลยคลิปนั้นเนี่ย
ยาราคาถูก
ใช่
แก้สวนเสียเบ้งที่จังหวัดตราดใช่ไหม
มากครับ ผมสั่งมาจากเมืองจีน
ใช่ตราดตราด
สั่งมาจากเมืองนอก
ตรงนั้นผมชอบมากตัวอย่างผมจากตรงนั้นแหละ
ของขึ้นไปครึ่งนะครับ
ใช่ ทุกอย่างคือเราทำทุกส่วนใช่
ตอนนี้ผมก็ยังราคาเดิม ผมบอกเลยครับวันนี้ทำไมใช่ผลิตภัณฑ์ผมเองเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างผมไม่สั่งคนอื่นไม่ได้แล้วครับ
ราคาขึ้นแล้วราคาขึ้นแล้วใช่
ทำไม่ได้เด็ดขาดครับ ราคาตอนนี้ขยับมากครับเรื่อง
ตอนนี้นะคะ
สารตั้งต้น
สารตั้งต้น
ลูกค้าที่เคยใช้
ปุ๋ยทุกตัว
ทุกอย่างปุ๋ยทุก
ผลิตภัณฑ์นะคะ
ใช่
ตัวครับ
กำลังบอกประสบการณ์ในการใช้นะคะ
เม็ด
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ไปน้อยๆครับไม่ต้องเยอะครับ
เดี๋ยวพี่ก็ใส่สูตรเสมอพี่จะทำนี่ใส่เสมอจะทำดอกจะทำลูกปีหน้าเนาะ
ครับ พยายามใส่เคมีครับทุเรียนจะชอบเคมี
จะทำลูก
อินทรีย์นี่ไร้ประโยชน์มากครับ
ทำไมบางช่วงที่นี่เขาที่อยู่จังหวัด
เสียตังค์เยอะด้วย แต่ถ้ามีขี้ไก่แล้วปักต้นมีไปหยอดต้นมีไป
ที่นี่นะ บางคนเขาก็กำลังจะขึ้นถนนแล้วถ้าใบมันสมบูรณ์ครบมันสามารถทำลูกได้เลยนะ
ใส่ขี้ไก่ดีกว่า25 บาทครับ ลูก 25 บาทเองหยอดรอบๆปุ๊บแล้วใส่ปุ๋ยเติมเข้าไป
พี่จะได้ตังค์ปีนี้นะ ที่เนี่ยที่
ฉีดชุดแรกๆกระจากใบแตกใบอย่างนี้
ทำได้เพราะว่าหนูไปดูตามส่วนเขามาเนี่ย
สวยมาก
ใบอย่างพี่เนี่ยพี่ต้องฟื้นปักซอมบี้แล้วพี่สามารถพี่ไม่ต้องรอปีหน้าต้นที่เขาได้แล้ว
ต้องฝังให้หมด
เขาสามารถจะทำลูกได้ปีนี้นะ
ครับ ไม่ต้องปีหน้าแล้วครับปีนี้
ไม่รออีกปีหนึ่งพี่ขอเปิดรูปให้ป๋าดู
ถ้าปีนี้ใบนี้ได้ก็ฉีดเลยไม่ต้องรอครับ
ถ้าใบสวยหรือว่าสมบูรณ์เนี่ยฉีดซอมบี้แล้วก็สะสมเลย
เงินเป็นล้านเจ๊ต้องเอาครับ
ใช่เอาตังค์ก่อนเลย
อย่าไปรอ
เราเน้นว่าเอาตังค์เอาตังค์
ตอนที่ไม่มีชีวิตอยู่ฮะ
บางคนถ้าไม่ฉีดสารนะ9ปี 8ปี 9ปีเมื่อวานไปดูลูกค้าไม่มีใครได้ตังค์เลย
อย่างนี้ได้เลยครับ อย่างเงี้ ยเจ๊ฉีดได้เลยครับถ้าใบนี้เจ๊เพตลาดนะ
ใช่ เนี่ย
ใบเพนะแล้วก็ต้นไหนที่สมบูรณ์เจ๊ฝังซอมบี้ไปก่อนเลย
ต้นไม่สมบูรณ์ก็ฝัง
เสร็จปุ๊บ ฝังหมดเลยครับ
ใช่
เนี่ยฝังอยู่นี่คน
ใช่
ครับเสร็จแล้วเนี่ยพอใบเพ
ใช่ใช่โอเค
คือใบ อ่อนแก่นะครับ เจ๊ลงสาร
เนี่ยปักหมดเลย
สองรอบไปเลยครับ
ตรงนี้ก็ปักหมดเลย
ใช่ถูก
15%
ถ้ามันปักได้แล้วควรจะปักหยอดโคนอ่ะมันเป็นแค่ต้นที่มันยังปักไม่ได้ถ้าต้นที่ปักได้ปัก
ของผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยละลายน้ำดีมาก ผมเลือกแหล่งนะ แค่ 15% สองรอบเลยครับ
ฝากบอกต่อด้วยว่าจะได้เกษตรกรจะได้ได้ตังค์ต่อเนื่อง
ถัง 200ลิตร ใส่แค่ 300 บาทเอง
ที่อื่นก็ไม่มีตรงไหนที่จะใช้ได้บอก
สารเพชรโคครับ
ได้
ลงเลยครับ ห่างกัน 15-20 วันทีที่รอบ
คนน่ะถ้าเกิดว่าอยากสวนอื่นแล้วอ่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็
ตอนเนี้ยบางคนที่เขาคิดว่าเขาเก่งเขาทำกันได้เขาจะไม่มาถามแล้วหรอกแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งทุเรียนเขาไปไม่ไหว
สะสมอาหารไปเรื่อยๆฮะ ครบ 45 วันถึง 60วันก็ออกดอกแล้วครับ อย่างเงี้ยเห็นต้นของเจ๊ที่มองเห็นอย่างเงี้ยนะออกดอกเลย
มาถึงทุกคน จนที่
ไปตัวซอมบี้ก่อนเลยครับ
ขอใช้ยา
ขับไปแล้วซอมบี้ก่อนเลยครับ
ตอนนี้กำลังทานอาหารกันนะคะ
อย่างอื่นไม่ให้ปัญหาอย่างเอาเมตตาไป อะไรไปทาไม่ได้ครับตายหมดแล้วครับ
ป้ามุ้ยป้ามุ้ย
สังเกตไหมเอาเบตาไปทาตรงไหนตายตรงนั้น
ป้ามุ้ยมัน
ผมบอกเลยใครอย่าเอาเบตาไปทาเลยทา
ให้พี่เขาพูดนี่พี่เขาคนพื้นที่เนาะ
ถ้าทาตรงนี้ก็ตายตรงนี้ครับ
เนี่ย
อันนี้อยู่ที่ไหน
ขยับไปอีกนิดนึง
อยู่นครอยู่
นครราชสีมา
เสียง
ใกล้ๆอยู่เนี่ยก็
มาทางนี้นิดนึงเสียงมันตีกับป๋าแหวง
ชอบครับ
ตัวเนี้ย
แล้วก็ไม่ถูกกระโหลก
เนี่ยเห็นไหม แห้งหมดเลย
ตารักพี่
นี่ผมใช้เองเลย
ถ่ายหน้าพี่เขานั่นแหละ
เดี๋ยวผมมาดูอีก
ไม่เกิน3
เนี่ยปักหมดเลยปักหมด
นั่นแหละ ตื่นเต้นไหมคะพี่
เฉลี่ยแล้วเก็บ
คือ 2 เดือนผมรู้เลยผมคบป่าแล้วผมสว่างหมดเลยทุกอย่างเลย
17บาท
สว่างหมดเลย
สว่างหมดเลย
จริงๆนะไม่เยอะ
ตื่นเต้นดูหน้าพี่ก็ตื่นเต้นมากเลยดีใจ
แล้ว คือผมมาเลยอ่ะมาที่เนี่ย
ตื่นเต้นเหมือนกับเจ้เหมี่ยวเลย
นี่ ไงสวนเลย
นี่ผมทำงานกับพี่เขาผมผ่องขนเลยอะ
นี่ขนลุกเลย
แล้ววันนี้สั่งอีกกี่ลิตรพี่
คือ คิดว่าแค่ไปศึกษาใช่ไหม
วันนี้ตอนนี้กำลังอยู่ช่วงไหน
คือตั้งใจ ตอนนี้อยู่ที่คลองเหลงระหว่างอำเภอ
ไม่ใช่ไม่ถึงทุเรียนอยู่ช่วงไหนทุเรียนเทพราช
อ๋ออยู่อำเภอสิชน
ตำบลเทพราช
ระยะเวลากี่ปีแล้วคะ
อันนี้ระยะละ4 ปีถึง5 ปีทุเรียน
เอาลูกยังอยากได้ตังค์ไหม
เนี่ยจะเอาลูกไงปีนี้ จะเอาลูก
ต้องเอาตังค์
เราบักคัมบี้
แล้วก็ศึกษาว่า
ต้นไหนที่ไม่เป็นโรคฉีดไปเลย
ทุเรียนเนี่ย
แล้วเดี๋ยวพอใบแก่
สาเหตุเพราะอะไรที่ไม่ได้ตังค์เพราะเชื้อโรคไงไฟ
เรียบร้อย
อ่า
ทอปซิล่า
ใช่
ผมก็ 2 เดือนมาพบป๋าผมหยุดหมดค้นคว้าทุกอย่างหยุดหมดหยุดตรงนี้เลย
ปุ๊บเราปรับกระตุ้น
อ่า
เรื่องจริง
สุดยอด
10 วันออกดอกแล้วครับ
เนี่ย
สะสมเราไปเรื่อยๆ
มาจากไกลเลยเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่หน้าม้านะอันนี้ก็มาเองนะ
ไม่นี่มาเองมาจากนครเนี่ย สิชนมาเองเลย
ได้ครับไปแรก
นามาอะไรนี่คือของจริงเลยของจริง
เราไม่รู้จักเรารู้จักแต่ลูกค้า
เพราะว่าเจ้เหมี่ยวก็ไม่ค่อยรู้จักใครมีแต่เจ๊มุ้ยจะรู้จักคนเยอะ
คือจะบอกต่อไอ้นี่คือเพราะ
เชื่อไหมเจ๊ตานะ
มีญาติมีสวนทุเรียนเยอะแยะคนละ200
ตาเดียว
300 500ต้นเนี่ยก็เยอะแยะเลยเราอยากได้ตัวเนี้ย
นั่นแหละแล้วบอกต่อกันไหมได้มีการบอกต่อให้เราไหม
ใช่นี่ คือบอกบุญไงนี่บอกบุญเลย
ใช่บอกบุญเหมือนป๋าเขาบอกบุญเลยเขาสำเร็จแล้วเขาก็บอกกับชาวเกษตรกรทุกคน
ใช่ อันนี้มันจะได้บุญโดยที่เราไม่รู้ตัวมันหลั่งไหลมาไม่รู้ตัวเลย
ใช่ ใช่
อย่างนี้จะฉีดอะไรก็ได้นะแต่
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพักเบรกสักครู่เนาะให้แขกๆได้ทานข้าวเนาะเดี๋ยวเราก็สนทนากันต่อเนาะบางทียังมายังนึกถึงไม่ออกว่าปัญหาเราเจออะไรเดี๋ยวทานข้าวอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยว
ได้แน่นอนได้ตังค์แน่นอน
เราคุยกันอีกรอบนึงนะคะ
นี่ยังคิดจะพับโฉนดขายที่เอาตังค์เลยอันแรกเลยนะ
นั่นแหละ
ต้องขายแล้วครับ
แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆเพราะว่า
เจ๊อย่างรวยเลยครับ
ทำไมต้องมีตัวแทน
เนี่ย
ได้ตังค์แล้วครับ
เพราะว่าที่ร้านน่ะ
พอมาเจอเนี่ยโชคดีมาก
ส่งมา 3 วันกว่าจะถึงลูกค้าก็อยาก
เสิร์ฟอาหารโต๊ะนี้ได้เลยค่ะ
ยาวถึงสักที
พี่นั่งทานข้าวเลยพี่นั่งทานโต๊ะป๋าได้ก็ได้
พอมาถึงเสร็จฝนตก โยนกันเละเทะอะไรหมดเลยตอนนี้ก็
พี่ตามตลอดเลยจะโทรหา
มีตัวแทนมาที่นี่
เจ๊เหมียวถึงวันไหนวันไหน
อยู่ หุงข้าวอยู่
ที่ขนอมนี่จะมีที่เดียวของป่านิพนธ์เพราะเราจะลงเป็นจุดว่าให้พี่เขาขายเป็นที่นี่เลยใช่
ไม่เรากินแบบบุฟเฟ่ต์
ครับ
ถ้าใครอยากจะอยู่ใกล้ๆก็มาซื้อผลิตภัณฑ์ที่นี่ราคาไม่มีการจะเกินกัน
อยู่ตรงไหนฮะ อยู่ตรงไหน
ตามท่าศาลานครเนี่ยค่ะในอำ
ท่าศาลาใช่ไหม ได้ครับ ได้ถ้ามันไม่ไกลจากตรงนี้ไปอะผมเข้าไปดูให้ได้
มีปัญหาอะไรถามได้เดี๋ยวรอทานข้าวแป๊บหนึ่งเนาะ
ถ้าไม่ไปไกล
ทานข้าวกันก่อนค่ะ
แบบนี้เคยได้ลูกหรือยังเนี่ย
ก็ผมก็ยังไม่รู้กันแถวนี้ก็ยัง
ต้นที่แรกไม่สมบูรณ์ใช่ไหมได้ปักของพี่หรือยังยังไม่เคยปัก
ช่วงนี้ผมก็ ผมคงไม่ได้ไปแล้วครับ
ได้ มาเดี๋ยวเราตรงเนี้ยไปปักแล้วต้องได้ลูกเลยเนี่ยถ้าใบออกมาอันนี้กำลังรัดเลย
ผมอาจจะอยู่ ใช่
เดี๋ยวมุ้ยถ่ายให้ก็ได้พี่ตุ๊ก
เพิ่มความสมบูรณ์
แล้วก็
ตอนนี้นะคะ
นะครับเราเริ่มต้นเลยต้องทำยังไง
ป้ามุ้ยป้ามุ้ย
ผมบอกเลย
ป้ามุ้ย
อันดับแรกถ้าเรามีต้นเล็กเราต้นเล็กนะครับใช้ตัวนี้หยอดไปที่5
พิมช่วยปวดท้อง
ซีซี
นี่นะครับ
เพิ่งปลูกเลยครับต้นเล็กเพิ่งปลูกนะครับเราก็หยอดตรงนี้ไป5 ซีซี นะครับที่โคนเสร็จแล้วเราก็ฉีดชุดเร่งรากกระชับใบ
อันนี้ตอนอายุกี่วันกี่เดือนคะที่
ปลูกปุ๊บหยอดเลยแล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอไป
รู้ว่าอยู่ไง
ไม่ควรใส่
ดูว่ากัน
15ใส่16 17 18 3ตัวแล้วกัน หาที่ที่ไหนก็ได้
อันนี้ของชุดนี้
เคมีฮะ
ได้หมดได้หมด
3 ปีมีลูกหมด
อันนี้เดี๋ยวเขาจะ
ใช้ได้หมดเดี๋ยว
อันนี้ก็ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะ
จะเล่าให้ฟัง3ปีคือยังไงตอนนี้คุณพูดต้นเล็กก่อนนะครับฟังให้ดีนะครับต้นเล็กก่อนเลยนะครับอันนี้ต้นเล็กปุ๊บเนี่ยเราปลูกปุ๊บ เราทำโคนเลยเสร็จเรียบร้อยควรจะยกเป็นโคน
อยู่นี่
ให้มันสูงจากพื้นดินไว้ ถ้าคนปลูกใหม่นะครับมันจะลดรากเน่าโคนเน่าได้เยอะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปลูกปุ๊บเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปหยอดไปที่โคนเลย5 ซีซีเสร็จปุ๊บใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ16 17 18ก็ได้ ตอนนี้มันมี16 17 18นะครับ15ไม่ต้องใช้ อาหารน้อยไปนะครับเสร็จแล้ว พอแตกใบมา1 อาทิตย์แมลงกินไปแล้วมันเสียไม่ต้องสนใจ รอทำใบใหม่ ใบใหม่ออกมาฉีดสวยเหมือนเดิมใบเก่าไม่ต้องไปสนใจเพราะต้องการให้มันโตเร็วๆอย่างเดียวครับโอเคจบต้นเล็กถ้าต้นใหญ่3 ปีไปแล้วจะเอาลูกทำยังไง หรือ2 ปีเอาลูกทำไงตัวนี้ฝังเข้าไป พอผ่านได้1 ปีตัวนี้ฝังได้10 ซีซีครับ ผ่าน1 ปีนะครับ1 ปีก็โคนประมาณสักแค่นี้ ฝังนะครับ3 เดือนพอฝังเสร็จโคนตรงนี้ ฝังเลยฉีดชุดแรกๆกระชากใบไปเหมือนกัน พอครบ3 ปีปุ๊บ เราได้ใบเราฝังทำใบอีกฝังใบปุ๊บพอใบเทปุ๊บฉีดสารเลยครับ ฉีดสารพอทำใบเนี่ยชุดนี้จะตัวทำใบ มีหน้าที่ทำใบไปเรื่อยๆเลยพอครบ3 ปีปุ๊บเนี่ยเราฝังตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ทำใบ
ตอนนี้นะคะก็
ป๋ามีเปลี่ยนไหมมั้งอะไรอย่างเงี้ยครับก็โอเค
เยอะมากลูกค้าที่มาจากต่าง
พามานอกสายเนาะนะครับ
จังหวัดหรือมาจากพื้นที่ที่รู้ว่าป๋าแสวงจะมาลงพื้นที่ที่
แล้วก็ คือตอนนี้ยา
นคร ศรีธรรมราชนะคะอำเภอ
นครศรีธรรมราชอำเภอขนอม
แล้วเราฉีดด้วย
ขนอมเขาก็ มากันเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนก็
รัฐบาลดูแลได้หมดแล้วเราเอาเงินแค่ของเราดีกว่าเอาแค่เราอยู่รอดก่อน
มีแผนการว่าอยากจะปลูกทุเรียนกันดีนะคะบรรยากาศตอนนี้นะคะ
รัฐบาลก็ดูแลได้หมด
แล้วก็มีหมดนะคะ มาที่ร้านของป่านิพนธ์นะคะ
ฝากแค่นี้แหละครับ
ผลิตภัณฑ์ของเรามีครบเซตแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราทำ
แบบนี้เลยนะคะ
จบกระบวนการเนี่ยเราก็
ป่าก็อธิบายนะคะ วันนี้วันเปิดร้านวันแรกนะคะ
ดูแล เริ่มใหม่ครับ
การใส่ปุ๋ยดินน่ะทำ
เวลาเราฉีดสารเนี่ยเราควรใส่ปุ๋ย
แมงวันตอมน้อง
นี่นะคะ
8 24ไปก่อนเลยครับก่อนที่จะลงสาร
เสียใหญ่ตื่นแล้วเสียใหญ่
จ้าอันนี้นะคะ อันนี้พี่มาจากไหนนะคะ
ช่วยเรื่อง เร่งรากออก
มาจากราชภัฏนครศรีธรรมราช
ใบ
พอรู้ว่าป๋าแสวงจะมานี่ก็มาเนาะ
ครับ มาเลยครับมาเลยครับ
มาเลย โอเคต
ติดตามอยู่ติดิตามอยู่
ดตามพี่ด้วยเนาะมาด้วยกันเนาะ
ยังไม่ทำก็ใส่สูตรเสมอไปครับ
โอเค ลูกค้าที่มาจากไหนนะคะ
เมื่อไรเราทำสารเราใส่ไปทีเลยครับ ไปถึงขนาดลูกขนาดนี้เลยผลเล็กๆเลยครับ
นี่นะคะ
พอลูกโตปุ๊บขึ้นมานี่ใส่ต่อ 16 17เลยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะ ก็
หรือ5 5 25 30ก็ได้แล้วแต่เอาลูก
ตอนนี้นะคะบรรยากาศตอนนี้เลย
นะครับ
ทุกคนก็ตั้งใจฟังกันนะดูเพราะอยากจะทำแล้วได้ผลผลิตเพราะผ่านจากที่อื่นมาแล้วแล้วก็ไม่มีผลตอบรับอะไรเลยจากลูกค้าที่ว่าปลูกทุเรียนไม่โตปลูกทุเรียนไม่รัดหรือว่าอยากจะทำลูกมันได้ลูกได้ตังค์นะคะ ก็มาเลยนะคะที่ร้านนี้นะคะ นี่ก็ร้านป๋าแสวงการเกษตรมาอยู่ตั้งอยู่ที่สาขาขนอมนครศรีธรรมราชแล้วนะคะตอนนี้นะคะ คือฮากันมากตอนนี้ที่ป่ามาเขามีของดีอะไรกันทุกคนก็อยากมาร่วม
ส่วนเรือใบเนี่ยช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าผมมีโครงการเป็นหลัก
โอเค